แต่ก็ ทำห้ามปรามอะไร ก็เป็นที่ให้
โอ้ใจก็
ใช่
จะหล่อ บางทีมันถ้ามันมากกว่านี้ก็ไปติด
มาต่อเลย จะเริ่มคลิปพอดีนะพี่เนาะ
ไม่แน่ใจ อืมมาละ
ประมาณ คนแปลงอยู่ตรงไหน นี่เนาะ
นี่ไง
อ๋อไอ้คนแปลง เออคนแปลง ไม่ใช่ลูกสาว
อืมลูกสาวเขาขวาง
ไอ้ฟุกบอกว่าสติละ
มีบริการ
เริ่มตรงไหน แล้วก็ ถอยมาเรื่อยๆเนาะ
โกลเด้นเบลครับ แล้วก็
ส่วนมากเขาจะห้องเนี่ยซอยโต๊ะสนุก โต๊ะสนุกเนี่ยชื่อมันจะเป็น
แอมพาย
แอนพายอ่ะ
มีกัน แรมสี่แรมเนาะ
งานนี่มันงานใหญ่
มีดดิ ดูมีดสิเล็กแค่ไหนนะ
ดูเลือดดูจากเลือดเลือดไหลเยอะ อันตรายเนี่ย
ถ้าหมอท่านก็โอเค
ถ้าเลือดไม่ค่อยไหลเนี่ยเลือดนี่ไหล เห็นเลือดแล้วตกใจเนี่ยเยอะเกินเยอะแค่นี้
แต่มันอันนี้แหละเรานอนไปเลยล่ะ
ผมคิดว่าแทงมาแล้ววิ่งมามันอยู่นี่
พี่เมื่อกี้เขาได้ถ่ายรูปไปกันเนี่ย แล้วรถไข่ไปเอารถสนอไปส่งอ่ะ
ที่ที่ไหนครับ
ก็พี่เขาปั๊มส่ง
ช่วยคนไข้คนเจ็บ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เมมไว้ของแฟนนะครับเดี๋ยว
หน้าปล่อย
เออเออนะผมก็นะ งานนะครับ
คือเอาเป็นเพื่อนร่วมงานกันใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วทะเลาะกันยังไงพี่
ก็เรื่องแบบ ก็เรื่องแบบทะเลาะกันที่แล้วก็เขาก็ท้ากันนะท้าให้ท้าต่อยไง
ใครท้าก่อนครับ
ผู้หญิงครับ
อืม
แต่ก็นักเลงเนาะผู้หญิง
แสดงว่ามีปัญหากันมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
นานหรือยังครับ
เมื่อสองวันสามวันผ่านมาเนี่ยครับ
แล้วทำไมเราถึงต้องแทงเขาอย่างนี้
อารมณ์ชั่ววูบครับ
เขายอมรับผิดนะครับเนาะ
ครับยอมรับผิดครับ
ไม่ได้เมาเนาะ
ไม่ได้เมา
แทงเขาตรงไหนบ้างครับ
ไม่รู้เหมือนกันแทงครั้งหนึ่งแล้วก็ฟันครั้งหนึ่งครับ
เราเราตอนนั้นเราเราช่วยเขาไหมหลังจากเขา
ช่วยครับผมช่วยครับช่วยปั๊มหัวใจและช่วยหามเขาขึ้นรถหามลงจากลิฟต์มานี่มาข้างหน้า
สำนึกผิดนะครับเนาะยอมรับทุกอย่าง
ครับ
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หกสี่สองเก้าแปดศูนย์ศูนย์หกศูนย์
สองศูนย์เลย
ค่ะ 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 ค่ะ
ไปโรงพยาบาล อ๋อที่ออกไปโรงพยาบาลปุ๊บนี่โอ้โห ขอโทษนะ
นี่คือจุดตีแสง
ครับ เอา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 เข้าหน่อยไฟอะไรกัน
ได้อยู่
น้องคน สีแล้ว ผมก็ช่วยกันอุ้มออกข้างนอก
เอาอะไรนะ
เป็น
สี่ห้าแปด
ของและเราเนาะ ค่ะ ทำงานเมืองหรือยัง
ครับครับ
เนาะแล้วผู้ต้องหาเนี่ยเป็นใคร
เหมือนทำงานที่เดียวกันเป็นหลักเดียวกันค่ะแต่ที่เป็น
ประมาณแปดโมงแปดโมงสิบสิบห้าสิบ
เข้าไปเอามีดออกจากในห้องนั้นก่อน เข้าไปสุดท้ายมัน อืม อ๋อทะเลาะกันหน้าห้องมันก่อน แล้วคนเจ็บ แล้วเสร็จแล้ว คนผู้ต้องหาก็เอาไปมีดแล้วมีดบาดคอ
มาตรงนี้
อืม
มาตรงนี้
อ๋อ